เหรียญกลายเป็นเหรียญโบราณได้อะ เฮ้ย
อย่าทิ้งเลยพ่อหนุ่ม
ลุงเป็นใครครับเนี่ย เฮ้ย จะไม่ให้ผมทิ้งได้ยังไงอะครับ ก็อยู่ๆเหรียญสลึงก็กลายเป็นเปลือกหอย แล้วผมยังเห็นอะไรอีกตั้งเยอะแยะก็ไม่รู้อะ โอ้ย ว่าจะไม่เก็บอยู่แล้วเชียว
อย่าดูถูกคุณค่าของเปลือกหอยนะพ่อหนุ่ม สำหรับสมัยก่อนนะ เปลือกหอยอันเดียว อาจจะมีค่าเป็นข้าวพอสำหรับพ่อหนุ่มกินไปได้ทั้งปี แล้วก็อย่าดูถูกคุณค่าของเหรียญสลึงด้วยล่ะ เพราะว่าถ้ารวมกันหลาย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 เหรียญเข้า พ่อหนุ่มก็ซื้อข้าวกินได้เหมือนกัน
ลุงพูดอะไรอ่ะ ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
มา ลุงจะพาพ่อหนุ่ม กลับไปดูในอดีต พ่อหนุ่มจะได้เข้าใจคุณค่าของเงินตรามากขึ้น ย้อนกลับไปเมื่อพันพันปีก่อนนู้น มนุษย์เราใช้วิธีแลกเปลี่ยนผลิตผลของตนกับสิ่งอื่นที่ต้องการโดยตรง เรียกว่าใช้ของแลกของ แต่ต่อมาก็พบว่าวิธีการนั้นไม่สะดวกในทางปฏิบัติ เนื่องจากไม่สามารถตกลงมูลค่าผลิตผลกันได้ จึงได้มีการนำเอาสิ่งที่มีค่าของชุมชนนั้นๆมาใช้เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยน จึงเกิดเป็นระบบการแลกเปลี่ยนโดยใช้สื่อกลางขึ้น เมื่อคนเรารู้จักโลหะ ต่อมา ก็เลยนำโลหะมาใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน และพัฒนารูปแบบกันไปตามแต่ละยุคสมัย
โอ้โห เงินสมัยก่อนนี่สวยมากเลยนะครับ
เงินตราในแต่ละยุค ก็จะมีการตีตราเพื่อบอกถึงที่มาของเงินนั่น เป็นเครื่องยืนยันถึงความแท้ของเงิน ว่าไม่ใช่เงินปลอมที่ใครจะผลิตขึ้นก็ได้ แล้วก็ยังมีลวดลายสวยงามตามเอกลักษณ์ของท้องถิ่นด้วย
เงินพวกเนี้ย ผมไม่รู้จักหรอกครับ เคยเห็นแต่เงินเป็นก้อนๆที่เรียกว่าพดด้วงจากในโทรทัศน์นะครับ
ในเมืองไทยนั้นเราเคยใช้เงินหลายแบบ แม้แต่หอยเบี้ยก็ใช้ ต่อมาในสมัยสุโขทัยก็เริ่มใช้เงินพดด้วง ซึ่งทำจากเงินแท้ๆ และใช้ต่อเนื่องมา จนถึงสมัยรัชกาลที่สี่ เราจึงเริ่มมีการนำเหรียญกษาปณ์มาใช้ ซึ่งเหรียญในแต่ละยุคสมัยก็จะมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ในตัวเอง เพราะจะบ่งบอกถึงวิถีชีวิต ผู้คนและลักษณะสังคมในยุคนั้น พอในยุคต่อๆมา ก็มีการพัฒนามาจนเป็นธนบัตร หรือที่สมัยก่อนเรียกว่าอัดกระดาษ เราก็เลยมีทั้งเหรียญกษาปณ์และธนบัตรใช้เหมือนที่เห็นกันในปัจจุบัน แล้วพ่อหนุ่มรู้ไหมว่า นอกจากรูปร่างหน้าตาที่ไม่เหมือนกันแล้ว เงินพดด้วงสมัยก่อน ต่างกับเหรียญกษาปณ์สมัยนี้ยังไง
อืม ไม่รู้สิครับ ผมว่ามันน่าจะหนักกว่านะ เพราะว่าเงินพดด้วงอ่ะมันดูอ้วนๆกลมๆออกอย่างนั้นน่ะ
เกือบถูกแล้วพ่อหนุ่ม <laughs> มูลค่าของพดด้วง จะเท่ากับมูลค่าของโลหะเงินที่นำมาทำพดด้วง เพราะฉะนั้น พดด้วงบาทหนึ่งก็เป็นเงินที่หนักบาทหนึ่งหรือ สิบห้าจุดสองสี่ กรัม แต่สมัยหลังๆเนี่ยนะ เหรียญกษาปณ์ก็ต้องลดมูลค่าวัตถุดิบในการผลิตลง ดังนั้นเหรียญบาทหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะทำจากเงินหนักบาทหนึ่งหรอกนะ มันเป็นโลหะประเภทนิกเกิล ทองแดง หรือว่าดีบุกที่ผสมกันออกมา แล้วก็ตีมูลค่าราคาว่าบาทหนึ่ง ดังนั้นสิ่งที่ไม่เหมือนก็คือค่าของโลหะนี่เองที่ไม่เท่ากัน
อย่างนี้นี่เองนะครับ แต่ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนะครับ ก็คือมูลค่าของเงินเนี่ย มันจะลดลงลดลงทุกวัน อย่างทุกวันเนี้ยเงินเป็นพันบาทซื้อข้าวของได้แค่นิดเดียวเอง ไม่เหมือนสมัยก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเนี้ยได้เงินเดือนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ใช้ไม่พอสักที
เอาเป็นว่า พ่อหนุ่มจงตระหนักไว้ให้ดีว่า เงินน่ะเป็นของมีค่า แม้จะเป็นเหรียญเงินน้อยนิด เหรียญสลึงก็ยังมีคุณค่าในตัวมันเอง และมีประโยชน์ต่อระบบเศรษฐกิจ แต่ในขณะเดียวกัน พ่อหนุ่มก็อย่าไปยึดติดกับมันมากนะ จนชีวิตไม่มีความสุข เราควรจะใช้เงินตราอย่างรู้คุณค่า และรู้จักความพอดี ความพอเพียง คิดได้อย่างนั้น ชีวิตก็จะมีความสุขนะพ่อหนุ่ม
ครับ ต่อไปเนี้ยผมจะไม่ดูถูกเหรียญสลึงอีกแล้วล่ะครับ <laughs> อุ๊ย ตายจริง
โอ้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 
เอก เอก ตื่นได้แล้ว
อืม นี่เราหลับไปเหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสิ เที่ยงแล้วนะ ไปกินข้าวกัน
อืมไปไปกินข้าวกัน วันนี้เนี่ย
อะไรเหรอ
อ๋อเออ เปล่าเปล่าคือว่าอ๋อ อ๋อคือเราลืมเอากระเป๋าตังค์มา
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
โอ้ยใจดีจังเลยขอบคุณมากเลยนะ กินอะไรกันดีอ่ะ <laughs> เห็นไหม